คดีของพ่อผมเหรอครับ
ตอนที่พ่อนายตามจับวิทูลเนี่ย เขาน่าจะมีส่วนทำให้แฟนของวิทูลพลัดตกตึกจนเสียชีวิตระหว่างหลบหนี
ถ้างั้นคนที่เขารักก็ตกลงมาตายในสภาพนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ วิทูลคงคิดจะแก้แค้นพ่อนาย แต่พ่อนาย เสียชีวิตไปแล้ว
พี่อยากคุยด้วยหน่อย มีใครรู้บ้าง ว่านายคือมีนา
ก็พี่ไง มันเลยคิดจะฆ่าผม หรือไม่ก็พี่แทนสินะ
ถ้ามันจะฆ่าพี่นาย ทำไมมันไม่ลงมือเลย จะไปฆ่าคนอื่นแล้วส่งรูปมาขู่ทำไม
มันอาจจะส่งมาเตือนความจำก่อนที่จะลงมือฆ่าผมหรือพี่ไงครับ
แน่ใจเหรอ ว่ามันอยากจะฆ่านายกับพี่นาย เป้าหมายของมัน อาจจะไม่ใช่พี่นายก็ได้ มันน่าจะอยากเห็นคนที่พี่นายรัก ถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม มันต้องการเห็นพี่นาย อยู่อย่างทรมานไปตลอดชีวิต
คนที่พี่รัก คุณไอ
หรืออาจจะเป็นนายก็ได้
แต่ไม่มีใครรู้นี่ครับว่าผมเป็นน้องเขา
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย